พอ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 กันทิ้งปล่อยให้พ่อเดินคลิปคลิตรีโนเวทมามากพอแล้ว ครั้งนี้แม่จะมาบอกว่ายึดยึดยึดแล้วก็ยึดให้หมดเลย คอยดู
ทำไมบ้านเรามันใหญ่มากเลยล่ะ
นี่เข้าใจคำว่าบ้านและบานปะมันบานเพราะไอเนี่ยบานเพราะแบบความพ่อทำเพื่อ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 เปลืองพอเห็นใบเสนอราคาแต่ละอย่างฉันว่าแบบเราต้องมาคุยกันหน่อย
โหยคุณชาคริตครับ เอ้าไม่ใช่
สวัสดีครับ นี่เลยวันนี้เราเข้าสู่รายการแอนรีโนเวท
พอกันทีคิดเรโนเวทวันนี้แม่แอนจะยึดรายการกลับจากพ่อ
ไม่มี ถามว่าบ้านนี้ใครใหญ่
ไม่ใช่เรื่องของพลังอำนาจนะ
ตัว
แฟนๆเราอ่ะหลายๆคนเนี่ยอยากให้แม่พาทัวร์บ้าน
ครับ มาดูแล้วกันว่ามุมมองแม่จะเป็นแบบไหนเราตามใจคุณมากเกินไปแล้วนะคุณชาคริต โอเค
อ่ะเราเริ่มแบบพ่อเลยเริ่มตั้งแต่แรกเลยว่าซุ้มประตูเป็นยังไงครับที่มาที่ไปครับ
อ่ะฮะ ครับ เธอจะเอาแบบไหนอ่ะเธออย่างนั้นเธออย่างนี้
นี่คือการมาเขามาคุยขอคำปรึกษา
มาคุยขอคำปรึกษาว่าเธอจะเอาแบบไหนอ่ะเอาอันนี้ออกหรือเอาอันนี้ออกทุกครั้งที่เราทำนะเราจะบอกเอาแบบประหยัดประหยัดเอาให้มันเข้าออกได้มีประตูรั้วอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอแค่นี้
ตอนครั้งแรกๆที่มาดูแบบบ้านคิดว่ามันจะต้องทำเยอะทำใหญ่บานปลายถึงปี 2ปีไหม
ไม่เลยความ renovate ของพ่อกับความ renovate ของแม่ไม่เหมือนกันใช่
ไม่เหมือนกันมากไหม
นิดเดียวเองฟ้ากับเหว นี่แล้วตอนนี้นะคะนี่รถทรายที่กำลังจะเข้ามาคิดว่า เข้ามาทำอะไร แล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่านิดของพ่อกับนิดของแม่มันไม่เหมือนกัน
จากแบบที่เล็งไว้กับตอนนี้ใกล้เคียงไหมครับแม่
ใช่ คือเราก็ไม่คิดว่าจะสองฝั่งขนาดนี้ไงคือเราก็คิดว่าตอนแรกมันมีฝั่งนี้ฝั่งเดียวไม่ได้สองฝั่งเขาต้องเหมือนกันแล้วฝั่งนี้ต้องมีห้องเปิดตรงนี้เพื่ออะไร
เพื่ออะไรครับ
วางบิลรับเช็คครับนะ
ว้า
ถามว่ามีคนอยู่ไหม
ไม่มีเพื่อ
ไม่มีทำเพื่อคือเป็นห้องจริงจังนะคุณ
ห้องจริงจังนะคุณเบอร์นี้คุณต้องติดแอร์ปะ
ถูกต้องแต่ว่าแม่ไม่ให้ติด
แน่นะวันข้างหน้าแม่ขายผลไม้มี
ไรเดอร์
ไรเดอร์มารับอ่ะตรงนี้หรือเปล่า
น่าจะเป็นไปได้
ฝั่งขวา
ครับ
ประหนึ่งเหมือนมีคนมาบ้าน
ป้าหนึ่งเหมือนมีอีกห้องหนึ่ง
ประหนึ่ง
เพื่อ
รูนั้นนะอะไรอ่ะแม่เก็บขยะ
ใช่มันจะเป็นรูขยะที่ทอยออกมาแต่ถามว่ามันอยู่ตรงนี้มีต้นไม้ตรงนี้ด้วยพนักงานเข้ามาเก็บยังไงก่อนลำบากเขาอีกพนักงานเก็บขยะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้ามาบ้านนี้
สมมติ ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับ
ออกตัวไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่อไปพ่อจะเอาออกไหมแล้วตรงนี้เนี่ยมีประตูป่ะ
ประหนึ่งมีเพื่อนมาบ้าน
คือสมมุติว่าเพื่อนมาบ้านกดออดติ้งนอง ร้อน เข้ามาตรงนี้
รอในที่ร่ม
รอในที่ร่ม
หลบแดดหลบฝน
ใช่เพื่อที่จะเดินเข้าประตู
แล้วค่อยมีประตูย่อยตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่
ท่าทางการเดินแม่อาจจะแปลกๆวันนี้นะท่านผู้ชมไม่มีอะไรเพราะว่าแม่ไปฝากไข่มา
ใช่ ใช่ ไปเขาเรียกว่ากระตุ้นไข่แล้วมันใกล้จะได้เก็บแล้วก็ต้องอย่างนี้หน่อย เพื่อรอน้องมาอยู่ในบ้านหลังนี้โอ้โห
อุ๊ย
ขนลุกก็ฝากทุกคนให้ช่วยลุ้นด้วยนะคะว่าขอให้น้องติดนะเพราะว่าโค้งสุดท้ายละ
โอเคไป
ไป ติ้งแนว
ในอดีตจริงๆเมื่อก่อนต้นไม้เยอะมาก
ซึ่งเป็นอะไรที่เถียงกันมากว่าจะเอาต้นไหนออกต้นไหนเข้าต้นไหนสุดท้ายก็คือเป็นมติเอกฉันท์ว่าเดี๋ยวเหลือต้นนี้ซึ่งได้คุยกับทางเพื่อนบ้านแล้วเพื่อนบ้านบอกว่าอยากให้มีเก็บไว้เหมือนกันเพราะเราก็กลัวว่าแบบมันจะไปแบบรบกวนเพื่อนบ้านเนาะแต่ว่าโอเคเราคุยกันแล้วตรงเนี้ยเมื่อก่อนก็เป็นต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้มีต้นมะกรูดตรงนู้นซึ่งแม่ห่วงมากเวลาทำกับข้าวอ่ะมันหายากไปซื้อตลาดก็แพงปลูกไว้เองเลยนั่นก็คือเป็นวัตถุประสงค์ที่แม่คิดตลอด
ว่า อ๋อเดี๋ยวก่อนแม่กำลังจะบอกซึ่งตรงกับพ่อนะว่าฝั่งนี้เลยเนี่ยเป็นพื้นที่สวนในบ้าน
ใช่ ใช่ใช่แล้วแม่ก็คิดการไกลไปด้วยว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบพืชผักสวนครัวใช่ไหมแล้วเราจะเปิดเป็นเหมือนแบบคอร์สสอนทำอาหารเด็กใช่
มาว่าย น้ำด้วยแล้วก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับผัก
ใช่ การทำอาหารเด็กใช่ว่าแบบว่าหยิบพืชผักสวนครัวตรงนี้มาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูอะไรมันก็ได้ละสัปดาห์หนึ่งก็ได้ค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วต้องแล้วยิ่งตอนนี้นะเราทำอะมิโนอะไรของเราเองเนี่ย
พืชสวนครัวจริง เฮ้ยไอเดียดี ใช่ เห็นพ่อเนี่ยโปรโมทหนักเลย
ใช่ ใช่
พ่อเดี๋ยวนี้นะยุ่งมากคิวทองมาก
คิวทองมาก
คือไม่ใช่ละครนะไปเกษตรไปลงแปลง
ไปเกษตรลงแปลงข้าวไปดูว่าผลผลิตคือด้วยความที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องเอาตัวลงไปอยู่ตรงนั้น
อ่ะเคลียร์กับท่านผู้ชมเลยว่าพ่อกำลังขยับทำ
ค่ะ
business ใหม่อะไร
สิ่งที่พ่อกำลังทำเนี่ยนะคือวัสดุปรับสมดุลดิน สมดุลหรือสมดุลผู้ชมทางบ้านช่วยสอนแม่ด้วยว่าสมดุลหรือสมดุล
ลุงก็อยู่ในขบวนการแหละโอ้โหพ่อขยันมาก
ขยันมากแล้วแบบพ่อไปลงนาข้าวร้อนๆแบบโอ้โหกลับมานะแม่ก็เลยได้คะแนนอะคืออะไรวะคือแบบเมื่อยตรงไหนไหมดิฉันนวดให้นะได้แบบแอลพ่อไปอีก
นี่คือหลังแรกที่แม่สามารถยึดมาจากพ่อได้ครับ
ไอเดียแรกพ่อคือ โรงเก็บรถแม่บอกว่าถ้าเธอเอาเงินมาทำบ้านขนาดนี้แล้วเธออย่าหวังว่าเธอจะได้มีซุปเปอร์คาร์เร็วๆนี้
ท่านผู้ชมครับเห็นหรือยังครับว่าบ้านนี้ใครใหญ่ครับ
เพราะอะไรอย่างที่บอกก็รถยังไม่มี
<laughs> มีโรงรถ
ใช่
ล่ะยังไม่มี
แล้วจะเล่าความพ่อให้ฟังนะไถมือถือไปเขาอยากได้รถอยู่คันหนึ่งรถเก่าแหละอยากได้มากหารถไม่ได้แต่ ไปซื้อล้อรถมาซื้อล้อรถมาซื้อล้อรถมา
เดี๋ยวรถ
ยังไม่ได้รถ
ยังหารถไม่ได้แต่ชอบมาก
ค่ะ ชอบมากรถเก่า
แต่เจอล้อรถก่อน
ใช่เจอล้อรถซื้อล้อรถมาเก็บไว้ชาคริตนี่เป็นอะไรที่แบบว่าสมมติไถเจออะไรนะปุ๊บ
ซื้อมาเก็บไว้
หันมองก่อนว่าเมียอยู่แถวนั้นเปล่าถ้าเมียไม่อยู่แถวนั้นกด
ก่อน F ก่อน F
F
<laughs> นี่ก็โดนตกง่ายเหลือเกิน
ถูกต้อง
สมมุติว่ามันไม่ใช่โรงรถแล้วแม่จะผันไปเป็นอะไรครับ
ตอนนี้เราทำวัสดุปรับสมดุลดินทุเรียนคือเราไม่สามารถว่าตัดทุเรียนวันนี้แล้วขายได้เลยถูกไหม
มันต้องมีที่พัก
มันต้องมีที่พักทุเรียนซึ่ง เราก็ต้องเอาที่พักทุเรียนเนี่ยมาไว้เพื่อที่เอาไว้ขายวันนี้มันก็ต้องแยกกองไง
เหตุการณ์เหล่านี้ที่แม่เล่าจะมาเกิดขึ้นในบ้านมันก็คงจะวุ่นวายตาย
ใช่ใช่
อยู่ในนี้ก็น่าจะแบ่งแยกกันไป
ใช่แล้วก็เก็บพวกแบบว่าแบบพวกอะมิโนพวกวัสดุปรับสมดุลดินเป็นสต็อกดีกว่า เรียกว่าสต็อกมาดูนี่ค่ะ
อ่ะป่ะ
อยากจะรู้ว่าโรงจอดรถแล้วมีอันนี้เพื่อทำ slope เป็นแบบทรงโค้งทรงเว้าเพื่อเปรียบเสมือนข้างบนเป็นสไลเดอร์ลงมาได้เพื่ออะไรรู้ไหม
เพื่อ
ปาร์ตี้หมูกระทะเพื่อเข้าใจคำว่าบ้านและบานปะ
อ่ะเข้าไปดูข้างในสักนิดนึง
พื้นเขาก็เลือกเองนะนี่ก็เลือกไม่เหมือนชาวบ้านเขา
เอาจริงๆนะตอนนี้ slope เนี่ยจินตนาการของพ่อคือกำลังถอยมาเซราติเข้าซองแฟบแต่จริงๆในความเป็นจริงคือกระบะ
ถูกต้อง
กำลังทอยทุเรียน
ทอยทุเรียน เพราะว่าตอนแรกอ่ะจะยึดห้องฟิตเนสแต่ ความฉลาดของพ่อคืออะไรรู้ป่ะทำพื้นให้เป็นพื้นยางให้แบบว่าทุเรียนวางไม่ได้
อ๋อมีการกีดกันทางการค้า
กีดกันกีดกันมีอยู่อย่างหนึ่งใบเสนอราคามาเป็นลมไปเลยชาคริตเธออยู่ไหนแล้วอะเลิกกองยัง
เรียกโทรเรียกเลยเหรอ
โทรเรียกเลยเลิกกองยังยังจ้าอีกแป๊บนึงโอเคงั้นเดี๋ยวกลับมาฉันมีเรื่องจะคุยด้วยเธอทำเสียงแบบเนี้ยฉันกลัว แต่เราก็เข้าใจเขานะคือเราเข้าใจว่าเขาเป็นคนหาเงินสมมติว่าเขาอยากได้สิ่งนี้เขาต้องทำงานเหนื่อย10 เท่าอ่ะเราบอกว่าเอ้ยถ้าอยากได้สิ่งนี้ทำงานให้เหนื่อยแค่3 เท่าพอแล้วลดสเกลลงมาได้ไหมเขาบอกไม่ได้ฉันต้องทำได้ฉันทำได้นี่คือพ่อเพื่อให้ลูกเมียสุขสบายโอ้โหผู้ชายแบบนี้หาที่ไหนได้อีกเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวว่าห้องนี้ก็ไว้ทอยทุเรียนอยู่ดีไม่เกี่ยวกันนะพ่อนะโทษที
ถูกต้อง เราเห็นไหมมันก็คือการทอยทุเรียนเนี่ยมันก็คือการช่วยพ่อหาเงินอีกทางไง
ก็จริงก็จริง แต่ตรงนี้ขอติดไว้หน่อยนะ
แต่อันเนี้ยเปลือง แล้วที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะคะเรื่องทรายที่ติดไว้ว่าเห็นรถทรายเข้ามาคันเล็กๆน่ารักน่ารัก
ใช่ เพื่อ
แล้วดู
เอ้ยทำไมก็โอ้โหด้านขวาเดี๋ยวลุงนับไปด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 4 กองขวาอีก5กองประมาณ20คันรถลุงขอเดาว่าถมที่ป่ะครับหรือไงฮะ
เพื่อ ลงต้นไม้ในฝันที่เขาอยากได้จะบอกว่าสวนเนี่ยซื้อบ้านได้สวยๆใหญ่ๆเลยหลังนึง
อ๋อ เฮ้ย จริงป่ะ
เอ้ยเธออยากให้สวนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเหมือนแบบพอเราย้ายเข้ามาอยู่แล้วอะเราช่วยกันเติมเพื่อเป็นกิจกรรมครอบครัวได้ไหมพยายามหาทางหว่านล้อมแล้วแต่เขามีเหตุผลของเขาว่า
ว่า
เธอลองคิดดูถ้าฉันทำให้มันสวยเลยนะแล้วมีแบบรายการหรือว่ามีโฆษณามาขอถ่ายแล้วเราได้เงินโฆษณาจากตรงนั้นน่ะการทำสวนไม่เสียเปล่านะนี่คือเหตุผลของพ่อ
เดี๋ยวไปดูสวนที่ราคาเท่าบ้านกัน โอ้โหนี่คือฟากสวนจริงๆมุมนี้เราไม่ค่อยเห็นบ้านขาวแบบมุมนี้เลยนะ
แล้วก็คือตอนแรกอ่ะเขาก็วาดฝันกับลูกเขาว่าเขาจะทำบ้านต้นไม้ให้ลูก
เดี๋ยวนะมุมนี้พอดีอยากให้ท่านผู้ชมเห็นเลยว่า มุมนี้และข้างหลังของแม่จนไปถึงนู่นเลยเห็นรั้วไหมครับเนี่ยจะกลายเป็นสวนอังกฤษของพ่อ
ใช่ เขาบอกว่าฉันน่ะอยากนั่งจิบชากลางสวนอังกฤษ <laughs> นั่นแหละ
ลองแนะนำไปสวนจตุจักรก่อนไหม
<laughs> แต่อันนี้นะคะ
ค่ะ
ขอบอกว่าเพื่อนชอบลุงนี่ตัวชอบเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ลุงใช่ชอบเลย
จะให้มันมีกลิ่นเมื่อใส่ลงไปในเครื่องดื่มเน่
ไม่ปกติ
ไม่ใช่แค่พ่อไง
ฮะ
อีเพื่อนก็ยุไงแล้วก็มาดูคือต้นสนเนี้ยพ่อเขากะว่าเราอะเวลาคริสต์มาสอะเราไม่จำเป็นต้องซื้อต้นคริสต์มาสมาวาง เขาก็จะจัดกันตรงนี้เลยและอันนี้
เกิดอะไรขึ้นแม่
มันคือต้นจานล้มโดยธรรมชาติและความโชคดีของเราคืออะไรรู้ป่ะไม่ล้มไปโดนบ้านคนอื่นเขา
ล้มอยู่นะเห็น เออจริงจริงเออเหมือนแต่งกิ่งเลยนะ
ถูกต้องนี่ลุงมาดูมีดอกไม้มีผีเสื้อ
อ๋อนี่จะไม่รื้อออกใช่ไหมครับต้นเนี้ยไม่รื้อใช่ไหมเอาอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ลื้อไม่ลื้อ ใช่ก็คือเวลาแบบว่าเฮ้ยจีบกับพ่อกับแม่ก็
อ๋อเหรอ มายืนแอลกันอยู่แถวนี้
ใช่จิบชานี่คือลงตอนนี้นี่ลงพวกไม้นี้ไว้แล้วนี่
ต้นใหญ่ๆนี่คือหลิวนะ
เดี๋ยวอีกหน่อยคือพอมันโตมันก็จะใช่มันจะเป็นพุ่มดูสิเนี่ยลูกเขาก็มีความสุขเนี่ยผีเสื้อใช่ไหมลูก
อ๋อมันจะเป็นพุ่ม
ทำไมบ้านเรามันใหญ่มากเลยล่ะ
นี่ โพจะเลี้ยงอะไรบ้างนะในบ้านอะ
หมู
2
วัว
3
ม้า
มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
4
ตุ๊กแก
โอ้โหตุ๊กแกด้วยเหรอ5
เสือ
โอ้โห
โอ้โหสวนสัตว์แล้วลุงเอ้ย
นั่นคือความฝันของลูกว่าเขาอยากมีบ้านเป็นสวนสัตว์
พ่อก็อยากมีรถที่ไม่มีรถทิพย์
ใช่
ลูกก็อยากมีสวนสัตว์
ใช่
ส่วนแม่นั้น
แม่คือคิดแต่ในหัวว่าค่าไฟค่าน้ำ <laughs> นี่คือวิธีของแม่สปอนเซอร์อยากเข้าอะไรเข้าเลยนะคะ
อันนี้ไม่ได้พูดเอาขำนะคะ
ไม่ได้พูดเอาขำค่ะ
ขึ้นเบอร์คุณจ๋าไปเลยดีไหมคะ
ใช่
แต่พอกลับมามองมุมนี้นะไอ้ต้นหูกระจงมันเบิ่มเหมือนกันนะแม่เนาะ
มันใหญ่มากคือพี่คริตอ่ะเป็นคนที่มีความฝันเรื่องการอยากมีบ้านบนต้นไม้แล้วพอเขาโตแล้วเขาก็อยากทำให้ลูก
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในอนาคตอ่ะไอ้บ้านต้นไม้ที่พูดถึงเนี่ยจะอยู่มุมไหน และนี่คือปัญหาใหญ่ของเราสองคน
เดี๋ยวคนเขาเห็นกันทั้งประเทศเขาชอบสระว่ายน้ำอันนี้นะลุงก็ชอบนะ
จินตนาการของสระว่ายน้ำของเราเองก็คือแค่แบบเป็นพื้นแล้วก็ลงไปว่ายน้ำแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้มันจะอะไรก็ได้ป่ะแต่สำหรับพ่อคำว่าอะไรก็ได้ไม่มี
ไม่มี
แล้วดู นี่ดูหิน หินต้องเป็นหินพิเศษด้วย
ทำไมอะครับหินทำไมอะ
คือจ๋าทำไมนะหินพิเศษยังไงนะ คือหินแพงเป็นพิเศษอ๋อมันมีข้อดีอยู่นะลุง
ยังไงฮะเอาให้ขำนะแม่นะ
มาเก็บ
หมาเก็บใช่ไหมแม่
ใครเคยเล่นบ้างเน่โอ้โห โอ้โห เตแล้วลองคิดดูนะตรงนี้มันจะเป็นสถานที่ถ่ายทำนะ
อ๋อนี่ไงเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเผื่อปล่อยเช่ามีคนมาทงมาถ่ายเอางี้ถ้าปล่อยเช่าอ่ะคิดค่าเช่าเท่าไหร่
มุกนี้มาอีกแล้ว ใช่ ไม่เช่าไม่ปล่อย
เราโปรโมทตอนนี้เลย
ติดต่อแม่
<laughs>
พิจารณาเป็นเคสเคสไปเน่ใครที่มาบ้านชาคริตแล้วไม่ได้ถ่ายสระว่ายน้ำถือว่ามาไม่ถึง
จริงๆตึกเนี้ยกะทำอะไรแม่
พ่อก็จะทำเป็นคลับเฮาส์ไงแบบปาร์ตี้คิดถึงเพื่อนอีกแล้วแล้วเขาจะบอกให้ไปเช่าออฟฟิศอยู่ข้างนอกเพื่อ แต่ก็ยังคงความเป็นคลับเฮาส์ไงคือแอนก็เลยออกไอเดียว่าพนักงานทำงานเนี่ยเขาก็ต้องการมีไอเดียบรรเจิด
อ่า อ่า อ่า
จะได้แบบทำงานแบบโอ้โห feel แบบเหมือนฉันทำงานอยู่ที่รีสอร์ท
ฟิลได้ อ่า
เดี๋ยวก่อนจะไปมุมนั้นนะอีเนี่ยคือแบบลุงโกรธมากคือโกรธจริงๆคือแบบว่า
คืออะไรทำไมอ่ะทำไมมันก็เหล็กเส้นไม่ใช่เหรอ
อิตาลี
อิตาลีไอ chandelier นั่นน่ะ
โอ้โห เขาก็บอกอยู่ว่าเธอ chandelier เราสวยมากเลยฉันไปเจอมานู่นนี่นั่นแต่ราคานี่แบบ ร้อนเนาะอากาศ
ร้อนโอเคอ่ะร้อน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 อ่ะไปดูออฟฟิศเฮ้ยประตูสวยนะแม่อันเนี้ย
เดี๋ยว
อ่ะทำไมฮะ
ที่จับความพ่ออันนี้เท่าไหร่นะคะคุณจ๋า
ข้างละมือฮะ
ซึ่งอันเนี้ยเอาไปให้แม่เลือกด้วยนะเขาบอกว่า 4,000
อ๋อก็แบบสวยไหม อุ๊ย
นี่ไง feel เขาอยากให้แบบว่าเราอ่ะเหมือนกับว่าทำงานอยู่ที่บ้านและออกไปเป็นรีสอร์ทคือพนักงานได้เห็นน้ำเห็นสระ นี่
อ่ะโอ้โห
สวยงามไหมสวยงามแพงไหมแพงแม่ในฐานะที่เป็นแม่บ้านเชื่อว่าทุกคนต้องเป็นทำความสะอาดไงก่อน
กว่าจะปีน
แล้วก็นี่นะคะเฟอร์นิเจอร์
เล่าเลย
ตอนนั้นคุณแม่ยังไม่เสียเนาะ
อืม
แล้วเราก็ยังไปเช่าบ้านอยู่แถวแถวอ่อนนุชเรียกว่าสภาพคล่องทางการเงินของเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเพิ่งคลอดน้องและบ้านยังไม่ทำเลย
อืม
ความพ่อสั่งเฟอร์นิเจอร์แล้ว
กรณีคล้ายๆที่แม่เล่าเมื่อสักครู่
รถ
ไม่มีรถแต่ซื้อล้อ
ใช่
ไม่มีบ้านแต่ซื้อโซฟา
เฟอร์นิเจอร์
จ้ะโอเคนี่คือชาคริตเอามาจากไหนเนี่ยโซฟาอะไรพวกนี้
<laughs> นำเข้าจากอังกฤษค่ะ
อังกฤษ
<laughs> คือแล้วแม้กระทั่งพื้นนี่นะลุงเขาต้องเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่กระเบื้องแผ่นเล็กไม่ได้
อันนี้โอเคสวยงาม
แต่ว่ายอมรับว่าสุขภัณฑ์เนี่ยโมเกน
โนเกนสวยชอบชอบ
ดีชอบส่วนห้องนี้นะคะตอนแรกพ่อเขาจะแบบว่าเป็นแบบห้องแบบห้องพูลห้องนู่นนี่นั่นแม่บอกว่าไม่ได้นี่คือห้องประชุมคือศูนย์รวมที่จะทำให้เรามีเงินมากมายมหาศาลไม่ใช่ไปเช่าข้างนอก
อืม จริงก็จริง
ปกตินะเวลาแม่ทำคลิปแม่จะโบ๊ะบ๊ะค่ะอันนี้ก็โบ๊ะบ๊ะเหมือนกันโบ๊ะบ๊ะแบบ
คืออันเนี้ยไม่ใช่พาทัวร์บ้านและพาบ่นบ้าน
เนี่ยแก้กี่รอบเหล็กอะถ้าทำตรงๆอะมันก็ราคาเบาๆ
เอาจริงดิ
จริง อันนี้ห้องทำงานของแม่แม่ก็ดีไซน์ออกมาให้ มองเห็นข้างล่าง
โต๊ะอยู่ไหน
เดี๋ยวต้องให้อาจารย์มาดูก่อนว่าต้องหันหน้าทางไหนที่จะมีพลังแม้กระทั่งไอ้เนี่ยถามว่าตรงเนี้ยจริงๆอะเราเป็นแค่แบบดึงๆธรรมดาก็ได้ใช่ไหม
ใช่
มันไม่จำเป็นต้องมีดีไซน์ไม่จำเป็นแล้วมันอยู่ในห้อง
อืม
แล้วเปิดออกไป
ปึ๊บ อ้าว เพื่อน เพื่อน
เพื่อ
วางคอมเพรสเซอร์แอร์
แล้วถามว่าไอ้ตรงเนี้ยจะทำแพงเพื่อทำอะไรตรงเนี้ยหรอเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยรอยใครเนี่ยรอยมึงเนี่ย
ขอโทษช่างผู้รับเหมาด้วยนะคะ ไม่ค่อยชอบ
อ่ะอุ๊ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะกลับมาหาเราร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณ ตอนแรกจะติดโซลาร์เซลล์แต่ว่าคือโซลาร์เซลล์มันต้องหันมาทางนี้ไงซึ่งมันก็จะเป็นการสะท้อนมาทางเนี้ยก็เลยเดี๋ยวอนาคตก่อน
เดี๋ยวว่ากัน
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ เพราะว่าหลังเนี้ยเป็นออฟฟิศด้วยเป็นอะไรด้วยถ้าติดโซลาร์เซลล์หลังเนี้ยโอ้โห work มาก แล้วสำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่ทุกคนรอคอยว่าลุงเล่จะอยู่ตรงไหน
นี
เน่ เพ่ราะฉะนั้นเราเข้าไปดูห้องลุงเล่กัน
ถูกต้องครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่ครับโอ้
นี่
ลุงเล่ตื่นมา
เดี๋ยว นะไอ้ตรงแผงกระจกตรงนั้นน่ะ
เขาจะต้องแบบเป็นหน้าต่างจากตรงนี้ถึงตรงนี้คือสมมุติเกิดมีคนเปิดไปลุงก้าวออกไปคือตกเลยนะ
อ๋อ
แต่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่แอนสั่งว่าต้องมีเกิดมีเพื่อนมีแขกมีลูกเต้าเหล่าลูกเขาเล็กเปิดไอ้นี่ไปปุ๊บเห็นไหม
เออก็จริงก็จริงก็จริง
คนเป็นแม่เนาะ
เออก็จริงอ่ะอย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ย make sense แต่ตอนปิดอาจจะมีคำถามในใจนิดหน่อย
ใช่
ก็นี่ก็คือห้องของลุงเองขอบคุณมากนะครับแม่
ครับเห็นไหม ชาคริตรักทุกคน
แต่ว่าใบเสนอราคามาหาคุณภัททิรา
ชาคริตไม่อ่อนโยนหรือเปล่าแล้วก็นี่ก็ห้องน้ำข้างบนนะคะนี่
ตอนนี้ก็เข้าห้องน้ำข้างบนนะคะ
เจ้าของบ้านตัวจริงมาแล้ว
หนูอยากเห็นข้างบนอ่ะ
ไหนอยู่ข้างบน
แม่ผมขอดูดน้ำจากตรงนี้ได้ไหม
เนี่ย
ไง จินตนาการ
ทะเล
ถ้าใครชอบคลิปนี้ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
นี่